ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมเอ็มคนเดิมไปนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
私は。
赤ん坊、おたげ打ってるぞ。乳児とは思えない気合だ。
うちの子。
เย่ก็โอเคนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาดูตัวละครกันเหมือนเดิมนะ ซึ่งเจ้าตัวละครที่เราจะมาดูกันในวันนี้เป็นตัว Miracle ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเว้ย ซึ่งตัวนั้นก็คือปู่ยามาโมโตะนั่นเองนะ จากเรื่องบีดอีกแล้วนะ ก็คือเอาง่ายๆไม่แน่ใจนะว่า patch นี้ใช่ Bleach Part 2หรือเปล่านะแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องไปทำการ craft พี่แกมาก่อนเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ทำการ craft มานะ ก็มาคุยกับบูมาเนาะ นี่แล้วก็ I want to make choice แรก นี่ก็จะเป็นตัวนี้เนาะซึ่งชื่อพี่แกเนี่ยชื่อว่าแกนริปเปอร์เนาะก็เดี๋ยว craft มากันเลย ปุ๊บ อ๋อก็นึกว่าจะมี cutscene เท่ๆนะไม่มีเนาะก็เป็น cutscene Miracle กาเก่าเลยเนี่ย ก็โอเคเนาะเราก็ทำการ craft มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราทำการอัพ stat ให้มันก่อนโอเค ซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้าปู่ยามาโมโตะกันนะหรือว่าในเกมชื่อว่า Grand Reaper นั่นเองนะซึ่ง stat ที่เรามีก็เป็นประมาณนี้นะเลเวลตันอยู่ที่30เนาะแล้วก็พี่แกมี Category Leader เนี่ยเป็นบวก damage 100% เนาะแล้วก็บวก Element Power อีก 30% นั่นเองนะก็คือจะบวกพวก damage ธาตุก็คือพวกน่าจะเป็นพวกตีเลือดไหลพวกไฟอะไรพวกนี้นะบวกอีก 30% เนาะแล้วก็ค่า Modify เนี่ยก็เป็น 100 ทุกช่องนั่นเองเนาะแล้วก็พี่แกเป็นตัวละครธาตุสีแดงนะหรือว่าธาตุไฟนั่นเองเนาะแล้วก็พี่แกมี passive ติดตัวเป็น Flame 2 นั่นเองนะแล้วก็พี่แกเป็นตัวละครระดับ Miracle หรือว่า MR นั่นเองนะซึ่งหาได้จากการไปคุยกับบูมาอย่างที่เราทำให้ไปนะซึ่งพอเรา craft พี่แกได้แล้วเนี่ยเราก็จะทำการเขาเรียกว่าได้เป็น Miracle Shard ไปแล้วนะก็คือเอาไว้ปลด limit break นั่นเองนะ ก็โอเคเดี๋ยวใส่ทีมก่อน ปุ๊บโอเคก็พี่แกไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี cosmetic เนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับการเกริ่นขั้นต้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูในเกมไปแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้าปู่ยามาโมโตะเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็โอเคนะแล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับปู่ยามาโมโตะเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะมันจะสมราคากับการที่มันเป็นระดับ Miracle ไหมนะ ก็อย่างที่บอกไปนะว่ายามาโมโตะมันไม่มี cosmetic นะซึ่ง cosmetic ที่เราใส่อยู่ก็เป็นของหนวดขาวนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูของโมเดลปู่กันเลยแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคนะโมเดลปู่ก็เป็นประมาณนี้เนาะดูจากเผินๆแล้วโมเดลค่อนข้างธรรมดาไปหน่อยเนาะเพราะว่าจากส่วนมากเนี่ยมันเป็นโมเดล2มิตินะเห็นปะขนาดผ้าคลุมอ่ะผ้าคลุมมันยังติดกับเสื้อเลยนะจริงๆอ่ะตัวละครสมัยเนี้ยควรเป็นตัวละครระดับ3มิติขึ้นไปแล้วนะหลังจากที่ดูๆมาคือถ้าเป็นตัวละครแบบ 2D แบบเนี้ยมันไม่สวยอ่ะให้พูดตามตรงก็คือสมัยนี้ตัวละครแบบ2มิติมันไม่เฟี้ยวแล้วนะ ก็โดยรวมโมเดลถือว่าเป็นประมาณนี้เนาะคือเราไม่เคยดู Bleach นะอย่างที่บอกไปนะกูก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องโมเดลสักเท่าไหร่นะ ก็นั่นแหละโดยรวมเป็นประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของโมเดลเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีของพี่กันแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางขั้นต้นของปู่ยามาโมโตะเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,500 นะก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็สำหรับปู่ยามาโมโตะเนี่ย damage ต้นจะอยู่ที่ 9,670 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 50 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วิเนาะวางขั้นแรกตีเป็นแบบ circle ค่อนข้างที่จะเล็กเลยนะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะแล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Flame 2 นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีกันหน่อยแล้วกัน อ๋อก็เป็นเหมือนการวิ่งเข้าไปฟันนะโอ้โหแล้วเสียงโคตรดัง ปุ๊บ เหมือนแบบเคลือบไฟให้ดาบอะแล้วก็พุ่งเข้าไปฟันมอนนะ ปึ้ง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  โอ้แต่ Flame 2 รู้สึกว่าไฟมันจะหมดเร็วมากเลยนะ โอ้ตี stun อีก นานด้วยนะปึ้ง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 ก็เป็นเหมือนเคลือบไฟให้ดาบอะแล้วก็พุ่งเข้าไปฟันมอนนะ ประมาณนั้นถือว่าทำออกมาได้สวยอยู่นะ Flame 2อ๋อมันแค่3วิถึงว่าดิโคตรเร็วเลย ก็คือมันเผาแค่3วินะ ท่าแรกก็เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บ โอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Flame Aura นะตีไปแบบ Full AOE เนาะก็จะบวก damage เป็น 13,299 นะแล้วก็บวกระยะไปอีก4เนาะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปุ๊บโอเควงก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นเท่าไหร่นะแล้วก็ยังตีพื้นอยู่อย่างเดียวนะ ไหน ฮะ แค่นี้เลยอะ <laughs> แค่นี้จริงๆเหรอ เดี๋ยวใหม่ดิ ก็เป็นประมาณนี้เนาะก็จะเหมือนมีไฟพุ่งออกมารอบๆตัวของปู่นะ ประมาณนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ไหนดูแอนิเมชันดิ ก็เป็นการควงดาบเนาะแล้วก็เหมือนชี้ดาบไปข้างหน้าแล้วก็จะมีไฟนะก็เป็นแบบ ออร่าไฟรอบๆตัวนะ ถือว่าท่านี้ยังไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะไอ้ท่าเมื่อกี้มันเฟี้ยวกว่านะ ประมาณนี้เดี๋ยวต่อเลยแล้วกัน โอเคนะ ขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Flame Tornado นะ ตีเป็น cone เนาะก็จะบวก damage เป็น 26,598 นะ แล้วก็บวกระยะไปอีก 2 นะ แล้วก็ใช้ค่าอัพที่ประมาณ 11,500 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลยแล้วกัน ก็ยังไม่ตีแอร์นะสำหรับขั้นนี้ ไหน โอ้ ก็คือเป็นการฟันไปข้างหน้านั่นแหละ มันไม่ทอร์นาโดเท่าไหร่เลยนะ อ๋อ มันมีหมุนๆนิดนึง มันมีหมุนๆช่วงหนึ่งหมุนๆช่วงหนึ่งก่อนถึงมอน มีอย่างประมาณนี้ก็คือมีหมุนๆหน่อยๆนะ ก็เป็นพายุก็พายุก็ได้วะ <laughs> เขียนว่าพายุก็พายุก็ได้ เนี่ยก็เป็นการแบบว่าฟันไปข้างหน้านะ แล้วก็จะเกิดเป็นพายุไฟ3อันพุ่งใส่มอนนะ ถือว่าท่านี้ particle สวยนะ เดี๋ยวลองดูแอนิเมชันหน่อย แอนิเมชันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ก็เป็นการปาดดาบไปข้างหน้าเฉยๆเนาะ ประมาณนี้ แต่เสียงเอฟเฟกต์โคตรดังเลย ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Flame Walls นะ ตีเป็นแบบ Full AOE นะ ก็จะบวก damage เป็น 39,897 นะ แล้วก็บวกระยะไปอีก 8 นะ แล้วก็บวก SPA ไปอีก 2 เนาะ ก็จะตีเป็น 8 วินั่นเองนะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 16,000 นะ ก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปุ๊บ โอเค ก็อัพตันแล้วนะ ตีแบบ Full AOE โอ้ โอ้ ท่านี้สวย ท่านี้สวยแฮะ ก็ตีแอร์แล้วนะ เดี๋ยวก่อน ตีแอร์ขั้นนี้ใช่ไหม โอเค ตีแอร์ขั้นท้าย เดี๋ยวดูท่าหน่อยสิ ก็จะเป็นการปักดาบลงพื้นเนาะ เดี๋ยวดูแอนิเมชันก่อนค่อยดู particle นะ อีกทีดิ ปุ๊บ โอเค ก็เป็นการเอาดาบปักพื้นเนาะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นไฟพุ่งเป็นวงๆรอบๆตัวนะ คือกูก็ไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไรนะ อย่างที่บอกไปนะว่ากูไม่เคยดูบลีชนะ แต่ท่าสวยนะ ถือว่าแอนิเมชันท่าสวยอยู่นะ ปุ๊บ ปักลงพื้นแล้วก็พิงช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 ิงเป็นประมาณนี้นะ โอ้ แต่ damage ค่อนข้างน้อยนะสำหรับปู่ยามาโมโตะนะ ก็ damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ 296,770 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 96 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 8 วินะ เพราะอัพตันตีเป็นแบบ Full AOE เนาะ แล้วก็อัพตันตีแอร์ด้วยนะ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Flame 2 นั่นเองนะ เดี๋ยวลอง buff เลยละกันเนาะ ก็โอเค พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 667,730 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 116 นะ ส่วน SPA ก็อยู่ที่เท่าเดิมเนาะ ก็โดยรวมเป็นประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าปู่ยามาโมโตะนะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าปู่ยามาโมโตะนะ ส่วนตัวนะ ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะคิดว่ามันยังค่อนข้างธรรมดาไปหน่อยนะสำหรับตัว Miracle นะ เข้าใจแหละว่ามันมี Flame 2 นะ แล้วตีเป็นแบบ Full AOE เนาะแต่ว่า damage มันยังหลักแสนอยู่นะสำหรับตัว Miracle ถือว่ามันค่อนข้างธรรมดานะ แต่ว่าส่วนตัวให้ปู่เก่งกว่าลูฟี่นะ ลูฟี่คือแบบไม่มีอะไรเลยนะ ลูฟี่อ่ะมันไม่ควรเป็นตัวระดับ Miracle ด้วยซ้ำเนาะ ส่วนปู่ เอาจริงส่วนตัวก็คิดว่าปู่ก็ไม่ควรเป็นตัวระดับ Miracle นะ พอดูจาก stat อะไรต่างๆแล้วนะ แต่มันก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่บุคคลนะ แต่ส่วนตัวคิดเห็นอย่างนี้นะ แล้วก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยละกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ บาย